สวัสดีตอนเย็นกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งเคสนะครับ ได้ข่าวว่าเห็นบอกว่าแฟนแซวแรงมาก ไม่รู้แรงขนาดไหนนะฮะ แล้ว รู้สึกยังไง นะฮะ เดี๋ยวมาฟังพี่หมูกันนะครับผม
แซว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพี่หมูนะคะภัคมลตระกูลดำค่ะ
พี่หมูมาจากไหนครับ
มาจากนิวซีแลนด์ค่ะ
อ๋อพี่หมูมาจากนิวซีแลนด์เลย
ใช่ค่ะ
ครับมาทำอะไรฮะ เห็นบอกคับแค้นอะไรมา
น้องเคนเนาะ
<laughs> คับแค้นอะไรมาฮะ
สามีส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
สามีส่งมา
สามีส่งมา
ครับ
เนื่องจากว่า เวลาเดินก็ ระมัดระวังนิดนึงกลั
ทำไมฮะ
วเราเหยียบหนังหน้าตัวเอง
โอ้โหเลย โอ้โหแฟ
อันนี้อันคือแฟนแซวนะ
นแซวนะฮะ
เออแฟนแซว
รีบไปเก็บซะอะไรประมาณนี้
อ๋อรีบไปเก็บซะฟังแล้วรู้สึกเป็นไงฮะ
เจ็บนิด
เจ็บนิดๆเจ็บนิดๆพอแฟนแซวอย่างนี้ปุ๊บ
เจ็บ
หาข้อมูลมาเลย
ก็คุยกันมาเรื่อยๆแหละเออจริงๆเราก็คุยกันมาเรื่อยแหละเฮ้ยตรงนี้มันหย่อนไปนะตัวเองอะไรเงี้ยตรงนี้
อ่า
มันมีทำแบบนี้ด้วยนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
พอแฟนบอกเราก็ได้โอกาสเลยว่า
ได้โอกาส
บอกเลยว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้ แล้วไงฮะแล้วหาข้อมูลมาเจอที่นี่ยังไงฮะ
ใช่ ก็หาข้อมูลก็ดูด้วยกันนั่นแหละ
ดูด้วยกัน
พอดูคลิปไหนก็วิ่งเอาไปให้เขาดูเขาดูคลิปไหนเขาประทับใจเขาก็วิ่งมาให้เราดูอะไร
อ๋อสลับกันดู
<laughs> ก็เรียกว่าช่วยกันดูนะคะ
ช่วยกันช่วยกันดู
แล้ว ไหนพี่หมูเล่าให้ฟังหน่อยฮะปัญหาก่อน เริ่มแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆพี่ก็ไม่ได้กังวลมากกับใบหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
ครับ
เออพอเอาจริงๆมันก็โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาประสบการณ์นะมีประสบการณ์ดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็จริงๆแล้วก็คือเขาก็อยู่กับเราไปตลอด
อืม
มันเหมือนกับเราคือยังคุยกับเพื่อนเมื่อกี้อยู่เลยว่าเฮ้ยนี่เราทำอาชีพ renovate บ้าน
อ๋อคือพี่หมู renovate บ้าน
เอออันนี้คือการ ใช่ ทำ renovate บ้านขายด้วยแล้วก็ทำพลาสเตอร์ค่ะ
อ่า
รับเหมาทำพลาสเตอร์ก็เลยคุยกับเพื่อนว่านี่คือการ renovate ร่างกายเราเลยนะตัวเราเลยนะหลังจาก renovate เสร็จปุ๊บเราก็ maintenance
renovate เสร็จ maintenance
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะ แล้วของพี่หมูนี่คือทำอะไรไปบ้างฮะ
พี่ทำ facelock บนล่างนะคะแล้วก็
facelock บนล่าง
ก่อนแล้วก็ถัดมาวันหนึ่งก็ทำตา
ทำตา
ค่ะแล้วก็อีก5 วันเอาวันที่หนึ่ง ใช่อีก5 วันก็ทำจมูก
ทำจมูกต่อ
ค่ะ
อ๋อก็คือเบ็ดเสร็จ ตก10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
19 วันค่ะ
19วัน
เริ่ม19
อ๋อไหนขอดูหน่อยได้ไหมฮะแผล facelock สองช่วงเป็นไงบ้าง
ขอดูค่ะ ค่ะ
ไหนให้พี่หมูรีวิวหน่อย
เห็นไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ มันก็จะตึงๆนิดๆคือแผลหายเร็วมาก
แผลหายเร็ว
ค่ะก็กี่วันเองตัดไหมจำไม่ได้2-3 วันมั้ง
5 วัน
5 วัน 5
5
5 วัน
วัน
วันค่ะ
5วันตัดไหม
5 วัน ใช่ค่ะ
อ่าคือแผลนี่เนียนมาก
แผลสวยตั้งแต่ยังไม่ตัดไหมแล้ว
อ๋อแผลสวยไม่อันนี้แล้ว
ใช่
แล้วไอ้พอหลังจากทำเสร็จอะครับความเปลี่ยนแปลงไงบ้าง อืม
มัน ก็ดูดีขึ้นเนาะแต่ว่าแรกๆเราอาจจะยังไม่เห็นชัดอะ
อ่า
ก็ยังมีบวมมีอะไรบ้างตามธรรมชาติเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็แต่ก็ดูว่าเออมันหน้าเรามันตึงขึ้น
อืม
ไอ้ที่มันหย่อนหย่อนคล้อยๆมันก็ดึงมันก็ขึ้นอะ
มันก็ขึ้น
เออร่องน้ำหมากเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเยอะมาก
ดูนะฮะ
ถ่ายรูปยังไม่ค่อยเห็นเนาะเราใช้ชีวิตจริงๆอะ
ครับ
ช่วงก้มช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะ
อ๋อครับก็ถ้าดูจากถ้าชี้ให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำหมากนะครับแล้วก็มีตรงแก้มนิดหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ช่วงหางตาตกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ตอนแรกไม่คิดจะทำตาด้วย เพราะเราคิดว่าเราตาสองชั้นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
แต่จริงๆอ่ะมันมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ครับ
แล้วก็ชั้นตามันผิดปกติ
อ๋อ
คือพอดึงหน้าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยตาเราที่มันเป็นสองชั้นที่เราบอกว่าของเราสองชั้นอ่ะจริงๆแล้วมันสามชั้นสี่ชั้น
3-4 ชั้นเลย
ใช่เพราะหนูเห็นสาม
สามสี่ชั้นแบบ
โอ้
ชั้นนี่
มันเหมือนคนแบบ ง่วงนอนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับมีลูกค้าถามนะครับตาคุณหมอท่านใดคะ
อ๋อคุณหมอนุ้ยค่ะ
หมอนุ้ยนะครับ
หมอนุ้ยใจดีมากอารมณ์ดี
คุณหมอหนูเป็นจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะใช่
จากสุแพทย์ใช่ใช่
อืมตอนคุยทำตาคุณหมอนุ้ยแนะนำของพี่หมูยังไงบ้างฮะ
ก็ ถามว่าต้องการชั้นตาแบบ ท่านก็บอกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเราบอก แล้วก็หนังตาเยอะก็ต้องตัดหนังตาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตาหนังตาด้วย
เราก็เลยบอกอ๋อโอเคจริงๆมันก็ต้องตัดแหละหนังตาเพราะเรารู้สึกด้วยว่าตาเราตก
อืม
ก็เลยอ่ะโอเคไหนๆเจ็บครั้งเดียวก็ ทีเดียวเลยแล้วกันอ่า
ทีเดียวเลยนะครับอันนี้คือพี่หมูทำหน้าก่อนอย่างแรกสองช่วง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยจมูก
ต่อด้วยตาก่อน
ตาแล้วก็จมูกตาเดี๋ยวขอดูหน่อยนะดูใกล้ๆตา
ตา ค่ะ
นี่
ดูนะครับตาเดิม
สามชั้นด้วย
นี่นะฮะดูมีริ้วตรงนี้นะฮะมีริ้วตรงนี้
นี่ ไหน
สามชั้นเลย
ค่ะใช่ใช่
สามชั้นด้วยเนาะแล้วก็ดูเหมือนง่วงนอน
ครับ
ใช่
อันนี้ดูตาสดใสขึ้น
อืม
นี่
แต่ที่ชัดที่สุดนี่ที่จะเห็นนี่นะฮะคือจมูกนะฮะถ้าสังเกตได้คือหน้าตรงนี้คือตรงนี้จะ
ไม่มีใช่ไหมคะใช่
ไม่มีเลยนะฮะแล้วเห็นพี่หมูบอกว่า
จมูกเบี้ยว
จมูกเบี้ยวด้วยคือเป็นมาตั้งแต่
ค่ะ คือตั้งแต่เกิดอะตั้งแต่อยู่ใน ท้องแม่อะคือคุณหมอบอกว่ามันก็จะเป็นทุกคนแหละคนเป็นมากเป็นน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
ค่ะ
ของพี่มันจะชัด
อ๋อชัดกว่าคนอื่นนะฮะ
ชัดกว่าคนปกติ คือหน้าจะทรุดลงมาข้างหนึ่งอะค่ะแล้วจมูกเราก็ไป
ครับ
อืม
ด้วย
ครับผม
คือคนก็มีปัญหาเยอะนะเรื่องจมูกเบี้ยวอะแต่บางทีก็คือมันไม่ได้เป็นชัดไงคะก็เลยไม่คิดว่าเป็นปัญหาอะไร
อืม ครับแล้วจมูกของพี่หมูทำจมูกอะไรไปฮะ
เป็นจมูกไขมันผสมเนื้อเยื่อเทียม
ไขมันผสมเนื้อเยื่อเทียมด้วย
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือพี่หมู
อืม
request เองว่าอยากทำไขมันเนื้อเยื่อเทียมหรือคุณหมอแนะนำ
อ๋อไม่ค่ะไม่คุณหมอแนะนำค่ะเพราะว่าซิลิโคนใส่ของพี่ใส่ไม่ได้เพราะว่าจมูกเบี้ยวอยู่แล้ว
อ่
อืม
โครงจมูกเบี้ยวแล้วถ้าเกิดแสงใส่ซิลิโคนเข้าไปก็จะทำให้เบี้ยวมองเห็นชัดมากเลย
า อืมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะใส่ซิลิโคนก็ใส่อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เลย ไม่ใช่ค่ะคุณหมอจะแนะนำดีมากเลยค่ะ
ไม่ใช่นะต้องมาคุยก่อน อ่า ครับ ก็ไหนเดี๋ยวขอดูจมูกไขมันหน่อยนะจมูกไขมันนี่กี่วันนะฮะ
15 วันค่ะ
15 วัน
15 วันนะคะนี่
โอ้โห สวยมาก
ทำวันที่ 1อะค่ะ
ทำวันที่1นะฮะ
ก็เป็นการผสมระหว่างไขมันกับเนื้อเยื่อเทียมนะคะคิดค้นโดยอาจารย์แพทย์ชลธิศนะคะ
ค่ะ
นะครับ
มีที่เดียวนะคะในโลก
แล้ว หลังจากทำเสร็จหมดแล้วที่เราคับแค้น ได้แฟนได้เห็นบ้างหรือยังฮะ
ก็เห็นแต่เขาก็นิ่งๆ
อ่า
คือจะชมก็ไม่ชมอะไรเงี้ย <chuckles> วิดีโอคอลนะ
ทำไมฮะ วิดีโอคอล
วิดีโอคอลก็ดูเขานั่งมอง <chuckles>
ก็นั่งมอง
ลูกสาวก็ยิ้ม
ลูกสาวยิ้มลูกสาวว่าไงฮะ
เวลาคุย ลูกสาวบอกน่ารักคุณแม่น่ารักเหมือนลูกครึ่งเลย <chuckles> เหมือนลูกครึ่ง
เหมือนลูกครึ่งเลยแต่แฟนปากแข็งยังไม่ยอมบอก
ยังไม่พูด <chuckles> ยังไม่ชมค่ะ
อ่า ก็ยังไม่ชมแต่ว่าสิ้นปีแฟนเห็นบอกอะไรนะจะชวนกันมาทำ
เขาจะมาเก็บใต้ตาเขาเป็นถุงใต้ตา
อื
อ๋อมี
ไขมันใต้ตาค่ะ
ม
ครับมีถุง
เยอะ
อืม
แล้วก็มีแบบเมื่อกี้เพิ่งคุยเสร็จเรื่องปลูกผม
ปลูกผมด้วย
ปรึกษาคุณหมอปลูกผมมีปลูกผมด้วยค่ะที่นี่ค่ะ
นะครับที่นี่นอกจากมีดึงหน้าทำตาทำจมูก ยังมีปลูกผมด้วย
ปลูกผมด้วยค่ะปลูกผมด้วย
นะครับเป็นไงบ้างฮะคุยเรื่องปลูกผมนี่
โอ้โหแบบดีอ่ะคือ เมื่อกี้คุณหมอเขาทำให้เพื่อนดูเนาะ
ครับ
อีกเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะ คือเรามองว่ามันบางๆก็จริงนะแต่พอเราซูมเข้าไปอ่ะ
มัน
พื้นที่มันว่างเปล่ามาก
อ๋อ
คือโดยปกติเส้นผมมันควรจะมีไอ้ที่ถ่ายออกมาเนี่ยตารางนิ้วหรือตารางอะไรเนี่ย มันควรจะมี20-30เส้นอะไรหลุมอะไรเงี้ยแต่อันมีแค่แบบไม่ถึง10เนี่ย
นะครับก็
ควร จะทำคนที่ผมบางเพราะว่าบางคนอะหน้าสวยแล้วดึงหน้าสวยแล้วจมูกสวยแล้วตาสวยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะเสียบุคลิกก็จะเพิ่มบุคลิกที่ดีมากขึ้นถ้าเสริมตรงผมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ควรจะใช่ไหม อืม ครับ ด้วยอายุส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้ผมเรา
ผมร่วง
ร่วงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางคนก็
ผมร่วงค่ะ
หาที่ปลูกผมอะไรเงี้ยจริงๆก็ลองมาสอบถามหรือปรึกษาคุณหมอได้นะครับ
ใช่ ได้ได้ค่ะ
ครับที่นี่ก็ทำเทคนิค DHT นะฮะเป็นคือจริงๆแบบแผลค่อนข้างเล็กเนาะ
ค่ะ
เล็กมาก
แผลเล็กมากคือ
ปลูกผม
ทำเสร็จสบาย
คือเพิ่งได้คุยกับคุณหมอจริงๆไม่เคยรู้ไม่เคยคิดเรื่องปลูกผมเนาะแต่พอมาเห็นภาพคือแบบ
เขาซูมให้ดูเลย
เออ ซูมให้ดูเลยค่ะซูมให้ดูเลย
ซูมให้ดูเลย
อย่างของพี่พี่บอกเออผมพี่บางนะพี่ก็เพิ่งจะสั่งอะไรนะพวกแชมพูที่ดังๆอ่ะเพื่อที่จะไปปลูกผมอ่ะเพื่อที่จะไปทำให้ผมแข็งแรงอ่ะ
ครับ
ของคุณอะไรที่โฆษณา
อืม
อ่าครับก็เหมือนจะไปเร่งอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ่า เพิ่งสั่งไปเลยเพื่อแต่นี้พอมาดูตรงนี้อ๋อจริงๆมันมีการแบบฉีดเมโสผมใช่ไหมคะ
อืมครับ
อันนี้ก็ช่วยถ้าคนที่ผมไม่บางมาก บางแบบทั่ว ทั้งหมดทั้งศีรษะอย่างเงี้ยก็คือแบบ ไม่ได้บางเป็นหย่อมๆอะไรเงี้ย
อืม
ตรงเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องปลูกก็ได้แต่คุณหมอเขาบอกมา
อืม
ก็แค่ฉีดตรงเนี้ยเข้าไปก็
แค่ฉีด
กระตุ้นให้เขาแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ให้ดูพี่หมูกันนะครับว่าก่อนทำนะครับมีปัญหาอะไรเดี๋ยวให้พี่หมูเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหมฮะก่อนทำนี่หลักๆที่กังวลเลยมีอะไรบ้าง
ก็หย่อนคล้อยอะค่ะร่องน้ำหมาก
หย่อนคล้อย ตรงไหนพี่หมูชี้ให้ดูหน่อยนะ
เนี่ยค่ะประมาณในช่วงเนี้ย
ประมาณช่วงนี้
ค่ะ ร่องน้ำหมาก
อืม ครับร่องน้ำหมาก
คือเวลาที่เราพี่เหมือนกับบุคลิกเราชอบเม้มปากอะไรเงี้ย
อ๋อชอบเม้มปาก
ชอบเม้มปากมันทำให้เรา มีร่องตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เร็ว
นะครับ
เยอะ กว่า
คือเม้มนี่เรา
เม้มอย่างเงี้ย
มันอ๋อ
เม้มไปโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่
ไม่รู้ตัว
รู้ตัว
ก็เลยทำให้เกิดเป็นแบบร่องเป็นรอยอะไรอย่างนี้
ค่ะด้วยอายุด้วย ไม่เห็นถามอายุพี่เลย
อืม เออ
อ่าก็ให้ทายให้คนทายดีกว่าค่ะ
เนี่ย เอออ่ะให้
โอ้ยคนทาย
ใช
คนทาย
่
นี่ยังไม่รู้เลยนี่ตอนแรก
อ่ะก่อนทำอายุเท่าไหร่
ไปขอรูปมา
ค่ะ
คิดว่าเอ้าเมื่อกี้ใช่คนเดียวกับพี่ข้างบนหรือเปล่าเออ <laughs> นึกว่าน้องเขาปริ้นผิดนึกว่าน้องเขาปริ้นผิดนะฮะก็เดี๋ยวใครอยากรู้อายุพี่หมูนะพิมพ์ทายกันมาได้นะครับเดี๋ยวเฉลยช่วงท้ายๆนะฮะนอกจาก
<laughs> หยิบผิดหรือเปล่า <laughs>
เมื่อกี้ทำ facelock กี่วันนะฮะ
facelock 19 วัน
19 วันนะครับเดี๋ยวให้คนที่กังวลนะครับเรื่องแผลว่า facelock 2ช่วงนะครับแผลมันจะประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวให้พี่หมูลองชี้ดูหน่อย
ถ้าช่วงล่างก็จะประมาณลงมานี่เห็นไหมคะไม่เห็นเลย
โอ้
ช่วง
ใช่ไหมคะ
แทบจะไม่เห็นนี่แค่10
ล่าง
กว่าวันเอง
10 กว่าวันนี่คือเนียนมาก
ค่ะ ค่ะ
แทบไม่เห็นเลย
ก็อยู่ที่ ลูกค้าดูแลแผลหลังผ่าตัดด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือช่วงที่ตัดไหมเสร็จก็ต้องรีบแบบเอาน้ำให้เขาชุ่มชื้นตลอด
อ่
ค่ะ
ไม่ให้แห้งไม่งั้นจะเป็นสะเก็ดแผลก็จะไม่สวยเลย
า ครับ อืม แล้วก็
คุณหมอก็จะแนะนำอะค่ะทีม
อ๋อคุณหมอแนะนำ
พยาบาล
ว่าดูแลยังไงอะไรไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะใช่ใช่ไม่ต้องกังวล
อืมครับแล้วก็ตา
แล้วมีการมาอบเนาะประคบเย็นแล้วก็อบแสง
ประคบอบแสงนะคะใช่
ให้แผลหายเร็วอะไรเงี้ย
อ่าคือดูแลหลังทำนี่คือมีหมดเลยประคบอบแสง
มี เข้ามาได้ทุกวันนะคะสระผม
อ่านัดทุกวันสระผมด้วย
อืม
ร้านเสริมสวยเลยครบเลย
ใช่ใช่
เออตอนแรกคิดไหมว่าเป็นอย่างนี้
นี่คน
ก็เห็นในรีวิวอ่ะก็มีแล้วก็ไม่ได้แปลกใจ
อ่า ครับ
ทุกคนก็ชมอยู่แล้วว่าบริการดีแล้วก็มั่นใจอย่างนั้นอยู่แล้วเออแล้วก็เรื่องโจ๊กด้วย
อ่า
อร่อยไหมคะ
โจ๊กนะฮะ
ตอนแรกเราบอกไม่เป็นไรพี่ไม่ทานก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอทานแล้วไม่เหลือค่ะ
แล้วพอทานแล้ว
ไม่เหลือ <laughs> อร่อย
<laughs> อร่อย
โจ๊กนี่จองนานไหม
โจ๊กเหรอ
จองนานไหม
ไม่ไม่ได้จองไม่รู้สิก็
ก็จอง
โดน
เหมือน
จากนิวซีแลนด์อ่ะมาที่ธีรพร
ชอบกินโจ๊กเลยใช่ปะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ไม่นานไม่นานจริงๆ
เออไม่นานนะ
พี่โทรมา
ตัดสินใจ กี่เดือนฮะ
ประมาณเดือนกว่าๆเองมั้ง
อ๋อตัดสินใจกินโจ๊กเดือนกว่า
ดูรีวิว
<laughs> นะครับก็มีคุณ เหมียวนะฮะทายมา 55ปีนะครับ
ไม่มีหรอ อ๋อ
รูปก่อนทำนะก่อนทำ 55ปีเดี๋ยวมาเฉลยกันนะฮะว่าหลังทำไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ว่าอายุเท่าไหร่นะฮะอ่ะแล้วพอ
ค่ะ
จองโจ๊กเสร็จ แล้วยังไงต่อฮะ
ก็ จริงๆแล้วจอง เวลาเรามันน้อยอะเนาะเรามาเดือนหนึ่งแล้วเราก็คือเรามั่นใจเราเชื่อทีมแพทย์อยู่แล้วเราก็เลยแบบ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ปรึกษาด้วยซ้ำปรึกษาแพทย์ ก่อนทำอะค่ะก็คือปรึกษาแล้วทำเลยก็นั่นคือแบบปรึกษาตอนที่จะทำแล้ว <laughs> ก็คือไหนๆมาก็ทำก็ทำเลยในเมื่อเรามั่นใจอยู่แล้ว
อ่านะครับ มั่นใจอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้เลือกแพทย์ด้วยค่ะไม่ได้
อืม
ให้คุณหมอดูประเมินหน้าแล้วก็ตัดสินใจเลือกให้
เลือก ใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้ request ค่ะ
อ่า
เพราะว่าที่นี่มีแพทย์ที่เฉพาะทางนะคะ
มีแพทย์เฉพาะทาง
ดึงหน้าจมูกปากตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะใช่
มีครบนะครับ
ได้มีครบนะคะ
ใครที่สนใจกังวลอะไรก็ inbox Line IG Facebook มีหมดเลยส่งมาได้เลย
ใช่สอบถามได้เลยค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นไงบ้างที่นี่แล้วเขาบริการพี่
ก็ take care ดีเนาะส่งที่พักเนี่ยพอดีพี่มาพักอยู่ใกล้ๆคือไม่ได้อยู่ด้านหลังเนาะอีกซอยหนึ่ง
อ๋ออยู่อีกซอยหนึ่ง
เจริญนคร4อะค่ะ
อ๋อโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง
ตรงนั้นก็ จริงๆแล้วเราก็เดินมาได้แต่ว่าถ้าดึกฝนตกอะไรเขาก็ไปส่ง
ครับ มีรถรับส่งให้
มีรถรับส่ง
นะครับ
โรงแรมที่นี่ก็ดีค่ะดีไม่แพงด้วย
อืมนะครับก็อย่างพี่หมูเนี่ยคือจริงๆอ่ะมีลูกค้าหลายท่านเขากังวลนะฮะว่ามาจากต่างประเทศเนี่ยเวลาเดือนเดียวเนี่ยพอไหมสำหรับพี่หมูคิดว่าไงบ้างฮะ
พอดีเลยค่ะเป๊ะเลย
พอดีเลย
พอดีเลยจริง
กลับไปสวยเลยใช่ไหม
อ่า
ๆคือใช่ค่ะก็
คะ
plan ว่า คือมาถึงนี่รีบทำเลย
อืม
เพราะว่าช่วงที่พักฟื้นหรือช่วงที่เรา ยังมีแผลมีอะไรอยู่เนี้ยแล้วก็ไปไหนไม่ได้ไกลก็อยู่ในกรุงเทพก็กลับมา เรียกว่าอะไรมา
อืม ครับ
ให้คุณหมอดูแลใช่ไหมคะมาอบมามา
ครับ ก็จะได้มีเวลาดูแลแผลด้วย
ใช่ ดูแลแผลแล้วก็พอดูแลแผลเสร็จก็ตัดไหมอะไรเสร็จเราก็ออกต่างจังหวัดได้ละ
อืม
เที่ยวได้ละ
อืม ครับ
แล้วก็ระวังแค่เรื่องแดด
เรื่องแดดนะครับอันนี้ต้องบอกไว้นะฮะหลังทำเสร็จเนี่ยแผลมันค่อนข้างไวต่อแสงก็อาจจะต้องระวังเรื่องแดดหน่อยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็หลายท่านจะถามว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องตัดไหมกี่วันอยู่กี่วันนะฮะก็จะบอกว่า
อืม
หลังทำสมมติทำวันนี้พรุ่งนี้จะนับเป็นวันที่1
ค่ะ
นะฮะวันที่1ถึง3มาทำแผลที่คลินิกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันที่4พัก1วันวันที่5ทำแผลแล้วก็ตัดไหมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็
ทีนี้ค่ะ
ฮะเชิญฮะ
จังหวะที่เราทำไม่พร้อมกันเนี่ยก็ต้องนับไปแหละเอออย่างล็อกล็อกหน้า5 วันตัดไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ตาตาจริงๆแล้วตัดพร้อมกันก็ได้อันนี้ก็ตัดพร้อมกัน
อืม อ๋อตัดพร้อมกัน
พร้อมกัน
อยู่ที่แผลแต่ละท่านด้วยนะฮะว่าแห้งดีไหมนะครับแห้งดีก็ตัดพร้อมกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ ตัดพร้อมกันได้เลย
อ่า
ส่วนจมูกก็นับไปอีกจมูกนี่15
นะ
วันตัดไหม
จมูก15วันตัดไหม
15 วัน
อืมครับ
ค่ะ
แล้วพอทำไปเนี่ยความรู้สึก ของพี่หมูเองนี่เป็นไงบ้าง
มันก็อิ่มเอิบนะ
อิ่มเอิบ
ก็ดูพลาวอยู่นะ
<laughs> ดูพาวนะดูพาว
<laughs> ดูพลาวตัวเองอยู่นะ
เออ
ค่ะ
ยังไงฮะยังไง
ก็ ก็ดีใจอ่ะแม่ก็เห็นตอนแรกก็กลัวมาก คือจะไปหาแม่แล้วแบบสภาพนี้อะไรหรือว่าคือเปลี่ยนไปกลัวคือกลัวแม่บ่น
อ๋อ อืม
ทำทำไมอะไรเงี้ยแต่แม่ก็ไม่บ่นนะ
ไม่บ่น
แม่ก็บอกว่าเออทำไมถึงกล้าทำเนอะ <laughs> อะไรเงี้ยพูดแค่นั้นเอง
<laughs> อ่า
แล้วก็คงจะสวยดีอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ไม่ได้บ่นอะไร
อืมครับแต่คนแล้วคนรอบข้างฮะว่าไงบ้าง
อ๋อก็เปลี่ยน เขาก็เออทำอะไรมาหน้าตึงจริงๆอ่ะเราแทบไม่กล้าบอกว่าทำมาทำล็อกหน้า เราก็แค่บอกทำตาทำจมูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือวันนี้ก็ไม่ได้แบบคิดว่าจะมานั่งไลฟ์ด้วย <laughs> พอดี
<laughs> ทำ อ้าวแล้วทำไมถึงไม่กล้าบอก เรื่องทำหน้า
เราก็อยากคือมีอารมณ์ประมาณว่า ฉันสวยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฉันสวยธรรมชาติอ่า
<laughs> แต่ก็ไม่รอดละ
ครับ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ
ออกสื่อแล้วไม่ได้ทำอะไรธรรมชาติค่ะธรรมชาติแล้ว
ครับไม่ได้ทำหมอทำ <laughs> หมอทำ <laughs> เอาธรรมชาติ อ๋อนะครับก็ดูกันได้นะฮะก่อนทำอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะไหมนะฮะอันนี้เดี๋ยวถามอายุหน่อยฮะ พี่หมูนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ก่อนทำเนี่ย51ค่ะ
ก่อนทำ 51
เห็นไหม มีคนทาย55คือมันแก่กว่าอายุไง
อ่า มันดูแก่นะฮะ
ดูแก่กว่า
ถ้าดูนะฮะดูมีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับในรูปอาจจะไม่ชัดมากแต่ตัวจริงนี่
ค่ะ
ตอนก่อนทำมันชัดใช่ไหมฮะ
เยอะชัดมากค่ะรูปไม่ชัด
อืมชัดไม่ชัดนี่แฟนแซวแรงเลยนะฮะ
แรง
<laughs> อ่าครับก็ เบ็ดเสร็จดูมาประมาณกี่เดือนนะฮะของพี่หมูอะ
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆก็ตัดสินใจบินตรงมาทำนี่เลย
จริงๆตั้งใจจะมางานด้วยมาธุระอะค่ะมาธุระ
อ๋อมาธุระด้วยนะครับก็ใครที่ดูกำลังตัดสินใจหรือสนใจนะครับก็ inbox หรือส่งรูปหน้าตรงมาปรึกษาอะไรก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ ส่งรูปมาปรึกษาก่อน
อืม
เบื้องต้นนะคะ
นะครับเบื้องต้นว่า
แล้วก็นัดวันเข้ามาปรึกษาหมออีกทีก็ได้
อ่า
make sure ก่อนที่จะ คิดเรื่องอื่นเรื่อง ขึ้นห้อง <laughs> จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาก่อนเลยค่ะไม่ต้องแบบกังวล
อ่า นะครับ
ปรึกษาเสร็จคุณจะทำเมื่อไหร่ก็ค่อยดีไซน์ก็ได้
อืมนะครับก็เดี๋ยวจะบอกเบื้องต้นนะฮะของเรามีนัด2แบบเนาะมีนัดปรึกษาแล้วก็นัดวันทำนะครับกับนัดปรึกษาพร้อมทำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ปรึกษาพร้อมทำเนี่ยก็มีมัดจำนะฮะแต่ส่วนมาก
ค่ะโอ้ใช่ใช่ใช่
ก็จะแนะนำให้ลูกค้าคนที่แบบ มาจากต่างประเทศนะฮะที่มีเวลาน้อยๆเนาะก็จะจองมัดจำมาจะได้คิวแล้วก็ได้ทำเลย
ใช่ใช่ ค่ะพี่ก็แบบนั้นนะลืมไปว่าตัวเองก็มัดจำไว้เหมือนกัน
นะครับ พี่ก็แบบนั้น
<laughs> ลืมไปเลยลืมไปแล้ว
<laughs> ลืมไปแล้ว นะครับก็มัดจำเสร็จก็มาถึงก็ปรึกษาแล้วก็ทำเลยวันนั้น
ค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลาเนาะในการ
ค่ะ
จะได้มีเวลาอย่างอื่นทำอย่างอื่น
มีเวลาทำอย่างอื่น
อืมครับก็วันนี้เดี๋ยวให้พี่หมูฝากนะฮะคนที่อยู่ต่างประเทศหรือตัดสินใจอยู่อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะก็ ฝากนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเองเนาะ จากที่อาจจะไม่ พึงพอใจในความเป็นใบหน้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้ากำลังคิดอยู่กำลังดูรีวิวอยู่ก็ถ้ามองว่าภาพเนี้ยค่ะมัน before after เนี่ยมันดูชัดนะดูเปลี่ยนแปลงเยอะก็ ไม่ต้องรีรอนะคะตัดสินใจได้เลยแล้วก็จัดเวลา
อืม ครับ
เนาะแล้วก็รับรองว่า ไม่ผิดหวังอะค่ะเนาะแล้วก็ความเจ็บปวดหรือความที่แบบที่เรากังวลอะไรเยอะๆอะไม่คือพี่ไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนนะ
อืม ไม่เคยเลย
ไม่เคยเสริมจมูกไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็ตัดสินใจมาทำก็แบบทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้กลัวอย่างที่คิด
อืมไม่น่ากลัวเนาะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ทำเสร็จก็เขาห้ามกินอะไรไหมที่นี่
ไม่ห้ามค่ะ
ไม่ห้าม
ไม่ห้าม
กินได้หมดเลย
แล้วแต่เราเลยค่ะ
ปลาลงปลาร้าอะไรอย่างงี้ก็
พี่ก็ซัดเรียบอะค่ะ
ซัดเรียบ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไร
เราไม่เป็นไรเลยเนาะ
แต่ว่า ของแข็งๆอะไรเงี้ยเราก็เคี้ยวลำบากก็งดนิดนึงก็ดีอะไรเงี้ย
อ่า ของแข็งก็งดก่อนช่วงแรกนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ทานอะไรที่มันพอดีพอดีเนาะไม่
ค่ะ
ต้องแบบ
ค่ะ
ทรมานเคี้ยว
ใช่ใช่ผักอะไรแข็งๆกรอบๆอะไรก็งดก่อนก็ได้
อืม อืมครับแล้วก็ใครที่อยู่นิวซีแลนด์อะไรอย่างนี้สามารถอีกเดี๋ยวอีกหน่อยพี่หมูกลับไปแล้วไปเจอพี่หมูได้
เออ เจอได้ไปเจอตัวจริงได้
สอบถามได้ เออพี่หมูอยู่ที่ไหนฮะนิวซีแลนด์
อยู่ออกแลนด์ค่ะ
อยู่ออกแลนด์นะฮะ
ไม่คิดว่าจะได้ออกสื่อ
<laughs> ไม่คิดว่าจะออกสื่อ
สวยแล้วออกสื่อได้ค่ะ
เออตอนแรกกะไม่ให้คนรู้ตอนนี้รู้หมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวมีแฟนคลับนะ
<laughs> เออนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่หมูมากนะครับ
เออขอบคุณมากเลย ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
อ่า
ะ